ลูกปัดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ที่ไม่ว่าตอนนี้จะเผชิญกับอะไรก็ตาม อยู่บนเส้นทาง อยู่ในการใช้ชีวิต ดำเนินอยู่ในความสัมพันธ์ ดำเนินอยู่ในภาระหน้าที่ กิจการการงานใดๆก็ตามค่ะ ที่รู้สึกว่า มันยากจัง มันเหนื่อยจัง บางครั้งอะค่ะ บางช่วงของชีวิต หรือแทบจะหลายๆช่วงเลย มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่เกินค่ะ ที่เราจะรับมือ และเราจะฝ่าฟันมันไปได้ จำไว้เสมอนะคะ หากเราตั้งใจเราทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าเราดำเนินอยู่ในเส้นทางไหนก็ตาม ทำอะไรอยู่ มีความมุมานะ สร้างสรรค์ บากบั่น ภาคเพียร ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ สักวันหนึ่งค่ะ เราจะได้รู้สึกว่าคุ้มค่า แก่การรอคอย ควรค่าแก่การภาคเพียรค่ะ ลูกปัดเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ดำเนินอยู่ในทุกๆเส้นทางในแต่ละช่วงของชีวิต มันไม่ได้ง่าย มันยาก เผชิญอุปสรรคก็ด้วย จะเจอแบบทดสอบบททดสอบในทุกรูปแบบ นั่นก็เพียงเพื่อขัดเกลาเราอะค่ะ ฝึกฝนเราให้เราได้เรียนรู้ แล้วมันเป็นกระบวนการให้เราเติบโต ได้มีทักษะด้านต่างๆดีขึ้น จิตใจตนเองผ่องใส คลีนเคลียร์ บริสุทธิ์มากขึ้น ตั้งอยู่บนค่าความรักอย่างไรเงื่อนไขสูงขึ้นยกระดับขึ้น เพื่ออะไรบางอย่างค่ะ แล้วหากวันนี้คุณมีเป้าหมายมีปณิธานมีจุดประสงค์หลักแล้ว คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรทำเพื่อใคร เกิดมาทำไมในวันพรุ่งนี้ต้องทำอะไรต่อ นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ในทุกสิ่งที่เผชิญ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆประคับประคองค่ะ ค่อยๆเยียวยา ค่อยๆทำความรู้จักกับตนเอง ขัดเกลาตนเอง ฝึกฝนตนเองค่ะ ทุกอย่างที่คุณได้เจอไม่สูญเปล่าแน่นอน แล้วในอดีตทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันมีค่ามากๆ เพราะมันทำให้เราค่ะ เป็นเราในทุกวันนี้ วันนี้เก็บพลังใจ เก็บพลัง ชีวิต ฝึกฝนจิต ฝึกฝนใจให้แข็งแกร่ง ค่อยๆปลอบประโลมเรียนรู้กัน ลูกปัดถึงแม้วันนี้จะเป็นโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์แม่หมอวริน ที่ช่วยเยียวยาผู้คน ให้คำปรึกษา ดึงศักยภาพ ให้คนรู้จักรัก และสร้างคุณค่าให้กับตนเองได้ ลูกปัดก็ยังต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ